วันเดียวเรียนรู้ต่อยอดสร้างบ้าน อีพีดี มวลเบาทำพื้นผนังหลังคาบ้านเย็นได้ ช่วงเช้านั้นเราจะเรียนรู้เรื่องของการใช้แผ่น อีพีดี มวลเบาในการสร้างบ้าน ทฤษฎีทั้งหมดพร้อมตัวอย่างในการทำงาน ภาคบ่ายนั้นเราจะลงมือปฏิบัติประกอบกันทำงานกันจริงๆ
คืออันเนี้ยถ้าให้ได้เส้นเนี่ยพี่ลากช้าๆ ถ้าลากเร็วเส้นมันจะยืด แต่ถ้าลากช้าเส้นมันจะได้ความหนา เอาไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เอามาติดที่เสานะครับ ให้เสมอกัน
ติดตั้ง UN ยึดด้วย KB 410 และสกรูที่โครงเสร็จเรียบร้อยก็จะมาผสมกาว KB 910 กาวต่อเคลือบโฟมสัดส่วนคือ 1 ต่อ 4 ส่วน ปั่นและกวนให้เข้าด้วยกัน ก่อนที่จะไปใช้ติด EPD กับโครงต่างๆ
หมดยัง นี่ครับ นี่หยอดกาวเป็นเส้นยาวเลยนะครับ หลังจากหยอดเสร็จใส่ไปที่แผ่น EPD เลยครับ นี่คือการใช้กาว KB 910 กาวต่อเคลือบโฟมยึดระหว่าง U กับแผ่น EPD นะครับ นี่ครับ นี่ได้แผ่นแรกนะครับ ติดตั้งโดยผู้เข้าอบรมนะครับ นี่ครับผู้เข้าอบรมแต่ละท่านนะครับ ก็อันนี้ติดตั้งผนังเสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ครับน้ำยา KB 920 น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนะครับ เพราะฉะนั้นพอทาไปนะครับ นี่ครับตอนที่ทานี่ก็จะเป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักประมาณ 5 นาทีนู่นยังไม่หมดยังไม่หมดไม่ติดนั่นเลยนั่นเลยครับทาให้เต็ม
สมมติถ้าเกิดจริงๆตรงนี้ไม่ทามันก็จะรอดง่ายกว่าใครเพื่อน
ใช่ครับ ฉาบปูนรอบแรกนะครับ ติดตะข่ายแล้วก็รีดให้แนบนะครับ นี่ติดตะข่ายลงไปแล้วนะครับ รีดให้แนบ ทีเนี้ยพอรีดปกติถ้าเดิมเราก็จะรอแห้งแล้วก็ฉาบใช่ไหมแต่นี่ไม่ต้องพอฉาบนี้ปุ๊บพี่ฉาบอีกชั้นนึงได้เลยทีนี้
ทำไมถึงไม่ทำเหมือนเดิมครับ
ทำไมถึงไม่ทำเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
เพราะว่าการผสมน้ำที่อาจารย์บอก
เพราะพอเราฉาบพอแห้งปุ๊บเนี่ยถ้าเราฉาบรอบสองเราต้องตีน้ำทีนี้ถ้าเราตีน้ำถึงไม่ถึงปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการแยกการแตกระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นที่สองครับ
Changrukubaan มาแล้วครับ